มีลูกเล็กอะ ให้ขนาดโดยประมาณได้ฟังนะ ก็มีผมแล้วก็พี่พัฒพงศ์และที่ท่านมาอยู่เมื่อกี้นะ นะมาค้น เอ่อบ้านพัก ที่ตรงนี้นะแขวงเขตบางซื่อกรุงเทพ นะมาค้นเพื่ออะไรเพื่อพบและยึดสิ่งของ ซึ่งมีเป็นความผิด
ที่บ้านมันมีไหมเอาตรง
ที่บ้านไม่ไม่มีเขาไม่ได้ทำ
ๆบ้านมันอยู่ไหน
ตรงสามเก้า
กาชื่น มีไหมตรงนั้น
ไม่มีไม่มี
ใกล้ใกล้ใกล้
ประชาชนเราอยู่นี่ใช่ไหม มีปืนไหม
ไม่มีครับไม่มี
มาพี่พี่มามาร่วมตรวจค้น อันนี้ด้วยไหม
อันนี้รถเจ้าของห้องนะ
เดี๋ยวตรวจสอบอีกทีนึง
เจ้าของห้องเข้ามาตรวจสอบ
ยืนเลยยืนรอนับเลย
ขาดเกินไม่ ค่อยติงกันขาดเกิน อะไร
คันละตกตกคันละประมาณเท่าไหร่
อย่างนี้อย่างนี้รถสาวอันนี้ไม่ใช่พันอย่างข้างในก็คันละ สี่ห้าพัน
เอกสารรถอ่ะที่ว่าจำนำไว้อ่ะ
ก็อยู่ในรถหมดเลยครับพี่ อยู่ไว้ผมเก็บไว้รถหมดเลยครับ
แล้วเราอันนี้เก็บของอย่างเดียว
ครับ
แล้วพวกมารับอ่ะติดต่อเราผ่านไง
มันเป็นเป็นเว็บทั่วไปในในเว็บโทรศัพท์เนี่ยรับซื้อจากรถขายเด็กเก็บ
แล้วก็เข้ามาก็เข้ามาเอาอย่างเดียว
ครับก็แล้วมันมีก็เปิดผมก็ส่งไปหลายเพจครับถ้าไหนราคาดีผมก็ขาย
ก็คือถ้าเพจไหนเปิดแล้วรับซื้อเราก็ส่งหมด แล้วเราใช้ใครอ่ะใช้ใครไปส่ง
ไปเองครับ
ไปเองเลย แล้ว